บรรยากาศสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆบรรยากาศเย็นๆนี่ชมนก ชมนก ชมท้องทุ่งนกบินข้างบน สวยงามเขาไถนา เขาไถนา แล้วมันก็จะมาบินอยู่อย่างนี้เยอะเลย นะครับ ลงกินหอยกินปลา ลงกินหอยกินปลาสวัสดีเพื่อนๆทุกคน เอ้ยดูนกโต้ลมดึงดึง กระแตแต่แวดอ้ายโต้ไม่ไหว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เออนะครับบรรยากาศดีมากนะครับลมพัดเย็น พายุลูกใหม่อะไรเอ่ย ไปแล้วหนึ่งลูก เดือนมิถุนาอืมนะครับ ดู ลมแรงครับลมแรงนะครับลมแรงมาก อากาศเย็นสบาย ทาง ทุ่งกังหันลมสวยงามมากครับ ผิวๆสวยๆด้าน นะครับ ธรรมชาติ บรรยากาศ บอกเตรียมตัวแล้ว นกอะไรตัวดำๆขายาวๆ เออฝูงใหม่ นะครับมีนกกระยาง นะครับ แล้วก็นู้น นกปากห่าง แล้วก็นกอะไรตัวใหญ่ๆ มันไม่ใช่นกเอ่อเป็นนกปากห่าง แล้วก็ฝูงตัวดำๆเนี้ยเหมือนอีกาเนี่ยขายาวๆนกอะไรครับ นกเยอะครับนกเยอะหน้านี้นะครับนกกระแตแต้แวดแล้วก็มีเอ่อนกอะไรไม่ใช่กาครับไม่ใช่กาปากยาวๆตัวดำ แล้วก็มีตัวขาว ขาวนั่นคือนกกระยาง แล้วก็ตัวลายลาย นะครับตัวลายลายปากยาวมาก มีอยู่ตัวหนึ่ง เออจ่าฝูงหรือเปล่า นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งนกอะไรไม่รู้ เอ้ยธรรมชาติ นะครับหมดฝนแล้วก็ไถนารอนะครับให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะครับแล้วก็จะแปรแล้วก็หว่าน ก็เสร็จบางวิ่งก็ เออเนาะเนี่ย พอหว่านแล้วมันก็จะได้เกี่ยวตรงนี้มันจะทำนาได้สองรอบ สามรอบเลย นะครับเพราะทำนาได้ตลอดปีแหละถ้าเราถ้ามีนา เครื่องสูบน้ำก็มาแล้ว บรรยากาศดีมาก ชมบรรยากาศ นกอะไรบ้าง มีนกอะไรบ้าง ดูครับ ไปแล้วบิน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 แล้ว เขาจะย้ายไปเรื่อยๆบินย้ายไปเรื่อยๆลมแรงครับลมแรงนะครับนู่นตัวนู้นบินขึ้นเหมือนเครื่องบินเลย ดูเขาล่อนล่อนลมล่อนลมล่อนลมเอออืดลงแล้ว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 นู่นไม่ลงลงฝูงใหญ่ครับลงฝูงใหญ่จืดไอ้ลงสวยงาม บรรยากาศธรรมชาตินะครับมาฝากกับเพื่อนๆนะครับชมความสวยงามบางคนอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ชมนะเออเรากับธรรมชาติแบบนี้นะครับบางคนบอกว่าเออเป็นธรรมชาติที่เราเห็นแล้วเราคิดถึงบ้านเนาะคิดถึงบ้านแท้ๆอืมนี่ก็บ้านฉันคนโคราชแต่พูดภาคกลางดี <laughs> เออเป็นคนโคราชแต่พูดภาคกลางลมเย็นไหมครับนี่ลมยังเย็นเนาะเขาบอกว่าเออทำไมไม่พูดภาษาโคราชนะครับก็พูดได้อยู่ครับเพราะว่าภาษาโคราชนี่ก็คนโคราชก็ต้องพูดโคราชเนาะครับเนาะนี่บรรยากาศตอนนี้ก็กังหันลมก็เริ่มมีไปเรื่อยๆนะครับร่องนี้ก็มีนะครับเป็นทิวกังหันลมเยอะมากเลยนะครับอีกหน่อยนะแถวนี้จะมีละนะครับเลยไปเนี้ยนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นกังหันลมและตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับก็อยู่ใกล้ๆบรรยากาศดีเด้บ้านฉันบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิบรรยากาศดีนะครับเด้อมันบินอยู่บนหัวกิบกับกิบกับกิบกับชมบรรยากาศยามยามเช้าก็ไม่สายเด้แปดโมงครับแปดโมงธรรมชาติสวยๆธรรมชาติครับเดินไปเดี๋ยวออกไปตรงนู้นถ้าไปตรงนู้นไปไปทางนู้นนะครับมันบินหนีไม่อยู่หรอกนะครับไปเราไปไปใกล้ๆแต่นี่ก็เป็นธรรมชาติสวยๆออกมาหาชมธรรมชาติถ้าเป็นวันหยุดนี้นะครับหาของกินนะครับแล้วก็มานอนอยู่กลางเถียงนานี่เถียงนาใครนอนได้เมื่อครับถ้าเราไม่ขโมยของเขา <laughs> เออส่วนมากก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็มีแต่เข้ามาก็มีแต่คนรู้จักนะครับเป็นคนหมู่บ้านนี้ก็มีคนรู้จักเขาก็จะทักนู่นทักนี่นะครับนั่งได้ทุกเอ่อทุกกระท่อมแหละครับอยู่กระท่อมนี่ก็นั่งกระท่อมนั่นกระท่อมนี่นั่งได้หมดครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้เอามาฝากกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยามเช้าๆบ้านผมนี่ธรรมชาติจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับเนาะ จะเป็นธรรมชาติทุ่งนาท้องนา นะครับยิ่งเข้าไปลึกๆไปแถวเอ่ออำเภอซับใหญ่นะครับ ไปอำเภอซับใหญ่ก็ห่างจากนี่ไปยี่สิบกว่าโล นะครับยี่สิบห้ายี่สิบหกโลนี่ ก็มีทั้งภูเขานะครับ เป็นภูเขา สลับซับซ้อนนะครับ เข้าไปเทพสถิตบ้านนา เอ่อทางภาคดีนี่ นะครับ ตอนนี้ก็งานทุ่งดอกกระเจียวเนี่ย นะครับ นี่เดี๋ยวก็เปิดแล้วครับสิบห้าสิบหกนี่ก็เปิดแล้วงานทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เออธรรมชาติดีนานี่มีหมอกเด้ไปทุ่งกระเจียวมีหมอกเด้ครับหน้าฝนนะครับ จะมีหมอก อืมเขาบอกว่ามีนามีหมอกนี่หนาหนาวเนาะแต่ว่าบ้านผมนี่ทุ่งดอกกระเจียวจะมีหมอกยามหน้าฝน ธรรมชาติสวยๆนะครับ เออหยิบหมอกหยอกดอกกระเจียวเข้ามา อืม เขาบอกไปถึงนี่ขึ้นไปบนภูเขานี่โอ้ยหมอกมาชิดตัวเลยครับ หนามาก แล้วก็มีทุ่งดอกกระเจียวนะครับเนาะสวยๆใครจะมาเที่ยวก็มาเด้อนี่เขาเปิดอุทยานเลยสามเดือน นี่ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะอืม อยู่แบบธรรมชาติครับอ่าเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปเด้อครับ เด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แน่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะ เออ ฝาก ไว้ด้วยช่องเล็กๆอืม เนาะได้แรงสนับสนุนจากเพื่อนๆนะครับเนาะ สร้างปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะ เออคอมเมนต์นะครับชมธรรมชาติสวยๆแบบฉบับใครชอบแบบนี้นะครับเนาะใครชอบแบบนี้ก็นั่นแหละ นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพาชมธรรมชาติแบบนี้แหละ นะครับ บ้านผมก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้ ผมก็จะพาชมธรรมชาติแบบนี้ เนาะ มันก็จะมีเอ่อไปดูบางบางที่เขาก็ดำนาเด้ บางที่เขาก็ดำบางที่เขาก็หว่านแต่สมัยนี้เนี่ยหว่านเป็นส่วนมากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยไม่ค่อยดำหรอก เนาะครับอ่ะยังไงขอจบคลิปเด้อครับเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์เขาว่ากัน นะครับรวยๆกันทุกคน เนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ